พามาเบิ่งชุด ชุดเลิศ ชุดงาม ชุดสวย สวยบ่บรรยะบรรยังพี่น้อง สวยมากป๊าดเบิ่งเนี่ย พี่น้องเบิ่ง อู้ยผ้าแหม ผ้าไหมลพบุรี สวยมาก สวยมากๆลูกกับหุ่นดีค่ะเนี่ย สวยมาก ไก่ละเด้อไก่จะสำเร็จรูปแล้วค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ความอลังการ อือ ใกล้ๆ สวยมาก สวยมาก อันนี้เราจะรีดเป็นจีบก็ได้ ไม่เป็นจีบก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่พี่น้อง สวยมาก สวย ผ้าสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดู พี่ๆดู น้องๆดู เบิ่งค่ะ เบิ่งความเลิศค่ะ เบิ่งความเลิศของเรา ใกล้ๆอืม เยี่ยสวยมาก เหลือแต่แขน แล้วก็เก็บงาน เสร็จเรียบร้อย เลิศ